สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนในช่องสาวแอ้วมหาเฮงนะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้เนาะ สาวแอ้วสิเอาแนวทางของสูตรเก่าสูตรดั้งเดิมสูตรหนึ่งนะคะ มาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันในมื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋า สาวแอ้วสรุปเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้อยากให้พี่น้อง FC ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฟังให้จบ สาวแอ้วสิมีการเว้าเลขสองฉบับ ให้พี่น้อง FC ได้ฟังกันนะคะ เป็นหยังคือจั่งมีสองฉบับ เพราะอะไรนะคะ อยากให้พี่น้อง FC นะคะ ได้ฟังรายละเอียดนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปชมตัวเลขนะคะ สาวแอ้วก็ฝากพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ ที่สำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวแอ้วมหาเฮงแน่เด้อจ้า พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมนะคะ ตัวเลขสูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่ง สูตรเก่า สูตรดั้งเดิมนะคะ สาวแอ้วหาซะก่อน <laughs> มาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอ้วขยับออกนิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปเลขมาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวแอ้วสิเอาหน้ามาโผล่แบบนี้ดีกว่าเนาะ ตาจั่งสิบ่ได้เบิดจั่งซี้อะนะ พี่น้องจ๋า แนวทางงวดวันที่ 1 เมษา 2565 นะคะ พี่น้องจ๋า สูตรเก่าสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรเก่าสูตรหนึ่งนะคะ ชุดเต็มบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า สิเว้าถึงเรื่องตัวเลขของฉบับนี้เนาะ ส่วนมากเพิ่นสิเข้าล่างนะคะ สิเข้าล่างนี่หมายถึงว่า สาวแอ้วสิวงกลมถืกหรือสิวงกลมบ่ถืกกะซ่าง เลขในล็อกนี่ส่วนมากเพิ่นสิติดล่างนะคะ พี่น้องจ๋า เนาะ เข้าใจบ่จ๊ะ เพิ่นสิติดล่างนะคะ แล้วกะงวดใดที่เฮาแบบเฮงๆ หมานๆ ไปนำกัน เพิ่นก็จะเข้าบนพร้อมนะคะ พี่น้องจ๋า งวดใดเฮาโชคดีมันก็จะเข้าเลขบนล่างนะคะ สองต่อเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เบิ่งดูล่ะลิงตัวนั้นนะคะ ต่อค่ะพี่น้องจ๋า เมื่อกี้นี่โตป่วนเพิ่นมาป่วนนะคะ ถ้าฟลุกงวดไหนนะคะ กะสิเล่น กะสิขึ้นบนล่างไปเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าปกติแล้วเลขของสาวแอ้วมหาเฮงฉบับนี้ จะมักเข้าล่างนะคะ แล้วสาวแอ้วได้สรุปออกมาให้พี่น้อง FC แล้วเด้อ แต่ว่าสาวแอ้วก็บ่ได้เน้นว่า พี่น้องจ๋า เน้นอันซื้อล่างซื้อล่างบ่แม่นนะคะ พี่น้องจ๋า ยังคงจะเป็นบนล่างอยู่นะคะ เพราะตัวเลขของฉบับของสาวแอ้วทุกรอบนะคะ แค่อยากอธิบายว่าส่วนมากเพิ่นสิลงล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ถึงแม้สาวแอ้วสิวงกลมให้ถืกหรือบ่ถืกกะซ่าง เพิ่นสิมีตัวเลขในนี้ คือเพิ่นสิมักเข้าล่างนะคะ พี่น้องจ๋า งวดใดนะคะ เฮาโชคดีนะคะ มันก็สิโดดขึ้นบนล่างนำกันเป็นสองต่อนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นๆที่สาวแอลเฮ็ดได้นะคะ มี 78 นะคะ 79 71 นะคะ 80 81 นะคะ 90 98 91 นะคะ พี่น้องจ๋า บัดนี้เนาะ สมมุติว่าเลขเพิ่นออกไปแล้ว 79 จั่งซี้เนาะ พี่น้องอยากเบาก็เบาเด้อจ้า เนาะ 80 ออกไปแล้ว พี่น้องอยากเบาก็เบาเด้อจ้า นะคะ แต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะ เลขมันบ่แน่นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าของบ่มีฮากนะคะ พี่น้องจ๋า เลขแฮ่งออกผีบ้าผีบอเนาะ มีแต่ศูนย์กับศูนย์ มีแต่ตัวเก่ากับตัวเก่านะคะ พี่น้องจ๋า ย้ำว่าให้กลับด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า กลับนำเด้อ บ่กลับตับสิแตก รอบนี้จะได้แปดชุดเด่นๆนะคะ ที่สาวแอลวงให้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับชุดที่สองที่สาวแอลสิเอามานำเสนอ เป็นหยังคือต้องเอาชุดที่สองมานำเสนอ อยากให้พี่น้อง FC ได้เข้าใจว่าสูตรนี้นะคะ แต่ก่อนสาวแอลสิเอาเลขจากอีกหม่องหนึ่งมาประกบนะคะ ซึ่งเลขของเพิ่นน่ะเข้าบนเข้าล่างเนาะ หมายถึงว่าเลขของเพิ่น คือจั่งเพิ่นให้มา 1 2 3 4 5 จั่งซี้นะพี่น้องจ๋า แล้วสาวแอลเอามาประกบเลขสาวแอล มันมักเข้าบนเข้าล่างนะคะ ซึ่งมันเป๊ะนะคะ มันเป๊ะกว่าตัวเลขที่สาวแอลเอามา แต่ก่อนสาวแอลเอาตัวเลขอีกหม่องหนึ่งนะคะ มาจับประกบใส่ตัวเลขชุดนี้ของสาวแอล ส่วนมากแล้ว คันว่าเลขเฮามันเข้าล่างจั่งซี้เนาะ เฮาก็จะวงถืกล่างไปเลยนะคะ พี่น้องจ๋า หรือว่าเพิ่นขึ้นบน มันก็จะเข้าไปพร้อมๆกัน คือบนล่างไปเลยนะคะ สังเกตบ่ว่าช่วงนี้สาวแอลวงไปบางรอบ มันมีในชุดล่าง แต่ว่าสาวแอลวงบ่ถืก แต่ว่าวงไปถืกบนแบบนี้นะคะ รอบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า รอบนี้ก็คือได้เลขประกบจากหม่องใหม่มานะคะ ได้เลขประกบจากที่ใหม่มา ซึ่งเลขประกบของหม่องที่เฮาสรรหามานี่มาประกบใส่ชุดเลขของสาวแอลนี่ ส่วนมากแล้วเลขประกบของเพิ่นนะคะ เลขหลักของเพิ่นนะคะ จะเป็นเลขหลักบนนะคะ พี่น้องจ๋า จะเป็นเลขหลักบนนะคะ สาวแอลก็เลยย้านว่า สาวแอลเอาเลขจากหม่องนั้นมาประกบชุดนี้นะคะ ชุดเลขของสาวแอลนี่ ย้านว่าบางเทื่อเลขเพิ่นมันเป็นหลักบน สาวแอลสิมาจับประกบเลขของเจ้าของบ่เข้านะคะ เนื่องจากหยัง เนื่องจากว่าส่วนมากเลขในชุดของสาวแอลนี่ สิเข้าล่างนะคะ สิเข้าล่างหลายกว่าบนนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้ามันฟลุกงวดใดมันก็จะเข้าบนล่างนะคะ แต่ถ้างวดใดที่มันเข้าแต่ล่างเดนะคะ สาวแอลย้านว่า เอาเลขประกบชุดของเลขบนของหม่องอื่นมาจับชุดกับของสาวแอลแล้ว ของเพิ่นเป็นบน ของเจ้าของเป็นล่างนะคะ ของเจ้าของเน้นล่างเป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากแล้วสิออกล่างจั่งซี้นะพี่น้องจ๋า ย้านมันประกบกันผิดพลาดนะคะ ก็เลยมีชุดที่สองขึ้นมาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันอีกชุดหนึ่ง คือว่ารอบที่แล้วสาวแอลเฮ็ดเลขได้วิ่ง สูตรวิ่ง สูตรวิ่งนะคะ เลขวิ่งสูตร 1 กับสูตร 2 ได้หลักศูนย์นะคะ ชนกันที่ศูนย์ บัดนี้เลขอีกหม่องหนึ่งที่สาวแอลเฮ็ด คือได้เรียนรู้มา ได้เฮ็ดเลขหลักนั้นได้ เลขล่างโดยเฉพาะเลยค่ะ เลขหลักได้ 2 กับ 3 บัดนี้เลขสาวแอลเนี่ย เลขสาวแอลนี่เฮ็ดเลขได้ชนกันที่ศูนย์ มันก็เลยเข้ากันตรงที่ว่าเป็น 03 กับ 02 สรุปก็คือเขาออก 03 นะคะ พี่น้องจ๋า รอบนี้เช่นกันนะคะ รอบนี้สาวแอลเฮ็ดเลขวิ่งสูตรที่สาวแอลเรียนรู้มานะคะ ล่างโดยเฉพาะนะ สูตรนั้นน่ะ คือบ่งบอกเลยว่าล่างได้จังซี้แหมพี่น้องจ๋า คือมันเป็นล่างโดยเฉพาะเลย งวดนี้ได้ 4 กับ 5 นะคะ พี่น้องจ๋า ได้หลัก 4 กับหลัก 5 มานะคะ พี่น้องจ๋า แล้วบัดนี้เลขวิ่งที่สาวแอลเฮ็ดทุกรอบทุกรอบที่เฮ็ดให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะ ระหว่างสูตร 1 กับสูตร 2 สาวแอลเฮ็ดเลขชนกันได้ที่ 9 นะคะ พี่น้องจ๋า ได้ที่ 9 ก็เลยว่าสิพาพี่น้อง FC วิ่ง 9 บนล่างนะคะ บัดนี้สาวแอลก็เลยจับเลขสองชุดนี้มาประกบกันนะคะ พี่น้องจ๋า จับเลขสองชุดนี้มาประกบกัน ก็เลยได้เลขตัวนี้ขึ้นมานะคะ อ่านให้ดีๆ นะคะ พี่น้องจ๋า เลขกันเน้นล่างนะคะ อันนี้คือเน้นล่างนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่ากันบนไว้นะคะ สิเขียนว่าบนล่างไว้ คือกันบนไว้นิดหน่อยก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า กันข้างเทิงไว้ สมมุติว่าพี่น้องสิเอา อันอยากถืก 2,000 ข้างบนก็เอา 2,000 บน อยากถืก 5,000 ข้างล่างก็เอา 5,000 ข้างล่าง จังซี้นะพี่น้องจ๋าเนาะ เลขกันเน้นล่างเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าให้ซื้อบนไว้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ให้ซื้อบนติดไว้ด้วยนะคะ งวดวันที่ 1 เมษา 2565 ค่ะ พี่น้องจ๋า เลขของสาวแอลมหาเฮงเองนะคะ พี่น้องจ๋า มี 48 49 58 59 นะคะ พี่น้องจ๋า ให้กลับด้วยนะคะ เลข 2 ชุดนี้ระหว่างชุดนี้กับชุดนี้นะคะ ถ้าจะบวกรวมกันนะคะ จะได้ 12 ชุดนะคะ รอบเก่าที่สาวแอลลงชุดนี้ให้อย่างเดียว จะได้ 9 ชุดนะคะ นี่นะคะ รอบก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า สาวแอลเฮ็ดฉบับนี้ขึ้นมานะคะ ฉบับนี้แหละ ฉบับสูตร 1 สูตรเก่าเฮานี่แหละ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 8 นะคะ ถ้าซื้อสองชุดนี้ก็จะเป็น 10 หางนะคะ พี่น้องจ๋า บาดนี้รอบนี้เนาะ รอบนี้นะคะ ชุดเก่าสูตร 1 สูตรเดิมของเรานี่แหละ ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ 8 หาง 8 หางนี้ ตัวนี้มันออกแล้วก็ให้เบาลง เฮาก็สิเบาลงนะคะ ตัวนี้ออกแล้วเฮาก็เบาลงก็ได้นะคะ หรือผู้ใดสิซื้อซ้ำกันก็ได้ แต่ว่าชุดนี้จะให้เน้นบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า บัดนี้ชุดนี้เพิ่นได้แปดหางเนาะ และบัดนี้ชุดนี้เพิ่นได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่นได้สี่หาง เพิ่นได้สี่ชุดนะคะ พี่น้องจ๋า มันจะบวกกับ เนี่ย มันจะบวกกับชุดนี้นะคะ จะได้ 12 ชุดนะคะ พี่น้องจ๋า ได้ 12 ชุด มันก็ต่างกับงวดก่อนแค่ เดี๋ยวเด้อ สาวแอลนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่างกับงวดก่อนสองชุดนะคะ คือว่างวดก่อนนี่เฮาเฮ็ดได้ 10 ชุดนะคะ งวดนี้เพิ่มมาอีกสองชุดเป็น 12 ค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าพี่น้องสุผู้สุคนอยากเบาตัวใดก็เบาได้นะคะ อย่างเลขมันออกไปแล้ว 80 นะคะ กับ 7997 นะคะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกะ จากตัวอื่นถืก 5,000 เนาะ ตัวนี้เฮาก็เอาเบาๆลงถืก 3,000 นะคะ ถืก 2,000 จังซี่นะจ้าเนาะ อย่าว่าอย่าจ่มเจ็บท้องเด้อว่าสาวแอลมันคือหลายแท้ คือว่าชุดนี้ชุดเลขกันที่สาวแอลเอาขึ้นมาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันนี่ คือสาวแอลสิเน้นล่างนะคะ เน้นล่างโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าทำไมถึงให้ขึ้น ถึงให้ซื้อบนด้วย กันบนนะคะ พี่น้องจ๋า กันบนไว้ แต่ให้ซื้อทุกตัวนะคะ เพราะสาวแอลเล่นทุกตัว คือสาวแอลนี่ซื้อเลขแต่มื้อคืนนี่แล้ว แต่มื้อวานนี่แล้ว มื้อนี้สาวแอลว่าสิเอาเลขมาปล่อยให้พี่น้อง FC นะคะ พอดีสาวแอลไปแจ้งความนะคะ กระเป๋า กระเป๋าเงินของสาวแอ้วนะคะ ได้หายไปนะคะ มันหล่นจากแขนนะคะ ซึ่งมันมีทรัพย์สินหลายอย่าง บ่ว่าเป็นพระ บ่ว่าเป็นบัตรต่างๆที่สำคัญนะคะ แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า หลังจากที่ไปเบิ่งกล้องแล้วแล้ว ก็คือได้สะพายกระเป๋าออกจากร้านค้าแล้ว แล้วสาวแอ้วคิดว่ามันน่าจะหล่นอยู่ตรงรถมอไซค์สาวแอ้วที่สาวแอ้วจอดไว้ แล้วเอาของขึ้นรถ แล้วกระเป๋าจะหลุดหายนะคะ เพราะว่ามันจะหลุดออกจากไหล่แล้วสาวแอ้วก็สิวางไว้ก่อน พอเก็บของขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วก็ไปเลยจั่งซี้ สาวแอ้วก็เลยกระเป๋าก็เลยหล่นหายนะคะ มื้อนี้สาวแอ้วก็เลยไปดำเนินการนะคะ บ่ว่าไปเฮ็ดบัตรใหม่ ไปแจ้งอันนั้นอันนี้จั่งซี้ มันก็เลยค่ำแหน่จักหน่อยนะคะ คือสาวแอ้วได้ซื้อเลขไว้แล้ว สาวแอ้วจั่งเอามาปล่อยให้พี่น้อง FC นะคะ พี่น้องจ๋า ซั้นสาวแอ้วก็ย้านมันซื้อบ่ได้นะคะ มื้อนี้นะคะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาติดตามรับชมคลิปสาวแอ้ว ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันกับสาวแอ้วเด้อจ้า ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆนะคะ คลิปนี้ยาวเกือบ 15 นาทีจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนที่มาเบิ่งมาติดตามรับชมคลิปสาวแอ้วจนจบนะคะ สำหรับท้ายนี้ก็สวัสดีค่ะ